สวัสดีครับไอเพชรยนต์นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะพามานำเสนอรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถกระบะยกสูง สี่ ประตูนะครับ สวยมากนะครับ สภาพสดๆเดิมๆแท้ๆจากป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สวยมากไม่มีตำหนิเลยนะครับ และก็ได้เป็นสีแดงด้วยนะครับ ใครที่กำลังหานะครับรถสีนี้อยู่นะครับ มีเข้ามาแล้วเนาะก็คันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo Rocco นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ราคานะครับทางร้านนะครับขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจนะครับด่วนเลยนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับรถสวยสภาพเดิมไมล์แท้นะครับยังมีประกันศูนย์อยู่ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับอ่ารถสภาพป้ายแดงเลยนะรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาดูกันก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ คันนี้เนาะกันจังหน้านะครับได้เป็นแบบสีดำเมทัลลิกนะครับเป็นแบบรังผึ้งสวยงามนะครับเป็นสีดำเงานะครับหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับชุดโคมไฟสวยมากนะครับหลอดใหญ่ๆดวงใหญ่ๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่งนะครับตกแต่งนะครับเป็นสีดำเงาสวยงามนะครับมีซุ้มล้อนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตกแต่งสวยงามนะครับสไตล์ออฟโรดเลยนะครับสำหรับคันนี้ เนาะ มีฟิล์มนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กันสาดนะครับบันไดทางขึ้นนะครับถือว่าอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับครบเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันหน่อยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะครับขอบ สิบแปด สีดำ นะครับตัวยางนะครับเป็นยางดันลอปนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะครับดอกยางนะครับลึกๆนะครับอ่าพร้อมใช้งานนะครับได้อีกนานเลยนะครับดอกยางนิ่มนะครับสวยมากนะครับ อ่าซุ้มล้อนะครับเดิมแท้จากโรงงานไม่มีร่องรอยของการชนแน่นอนนะครับ คันนี้สวยมากนะครับมาพร้อมกับบันไดทางขึ้นนะครับได้เป็นสีแดงสวยๆเลยนะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆแท้ๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับอันนี้ผมรับประกันคุณภาพนะครับเข้ามาดูรถได้เลยนะครับอ่า ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงานะครับอ่าแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้ อ่าและก็มาพร้อมกับกันสาดนะครับพร้อมกับฟิล์มรอบคันให้แล้ว นะครับคันนี้นะครับมือจับนะครับเป็นสีดำนะครับสวยงามนะครับมาพร้อมกับอ่าชุดแต่งกันรอยเล็บนะครับ คันนี้ก็บอกเลยว่าอุปกรณ์แต่งครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์นะครับก็มาพร้อมกับตัวรถตัวรถเลยนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงสีเดิมแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสีสวยมากนะครับรถไม่มีตำหนิไม่มีรอยเฉี่ยวชนเลยนะครับรถสวยจริงๆไมล์น้อยๆปีใหม่ๆประกันศูนย์ยังอยู่นะครับชุดโคมไฟท้ายนะครับเป็นอ่าชุดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดวงใหญ่ๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยอยู่ที่ด้านล่างนะครับสวยงามมากนะครับกันชนหลังนะครับสภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตำหนิเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับฝากระโปรงท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามติดมาด้วยนะครับ และก็นะครับมือจับเป็นสีดำด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ฟังก์ชันครบๆล้นๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับรถสวยมากนะครับรถสวยมากสภาพเดิมๆสดๆสวยๆเลย นะครับก็หลุดเข้ามาแล้วนะครับให้จับจองกันนะครับใครที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับรถสวยสภาพเดิมนะครับป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ นะครับ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะหรือจะเข้ามาดูรถเราตัวจริงอันนี้คันนี้นะครับตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง นะครับรถสวยมากๆนะครับเข้ามานะครับติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลย นะครับมาเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ฟังก์ชันด้านในนะครับคันนี้ก็ถือว่าครบจัดเต็มเลยนะครับคันนี้โทนด้านในเป็นสีดำล้วนนะครับสีดำล้วนนะครับ ไมล์นะครับไมล์เดิมๆแท้ๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ โล นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ โลนะครับเป็นรถไมล์แท้ๆนะครับเช็คจากศูนย์ได้เลยนะครับรถคันนี้ยังอยู่ในประกันของศูนย์นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวผมมาไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ แผงประตูคันนี้นะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำล้วนนะครับ อ่ะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับมือจับนะครับเป็นโครเมียมแข็งแรงทนทานนะครับตกแต่งด้านข้างด้วยสีดำเงานะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็มีลำโพงมาให้ด้วยนะครับทั้งบนและล่าง นะครับในส่วนนี้ เนาะ คันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับแบบหนังนะครับสวยงามมาก นะครับแล้วก็คันนี้มีแอร์แบ็กถึงสามจุดนะครับเป็นคู่หน้าแล้วก็ใต้ตรงหัวเข่าคนขับนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นทั้งหมดสามจุดเนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับก็สามารถนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลือกคลื่นวิทยุนะครับจากตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็สามารถรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับเรือนไมล์นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับสวยงามนะครับเป็นตกแต่งด้วยสีดำ นะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำล้วนนะครับ ตกแต่งขอบด้วยอ่าสีดำเงาตรงนี้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ และตรงนี้จะเป็นหนังเย็บนะครับ อ่าส่วนหน้าจอนะครับคันนี้นะครับเป็นแบบอ่า touch screen Android นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ คันนี้มีระบบนำทาง Navigator นะครับ ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ถือว่าฟังก์ชันครบๆล้นๆเลยนะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็แอร์นะครับได้เป็นเกียร์อ่าเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยมากนะครับ ช่องชาร์จไฟต่างๆ มีให้ถึง สอง ฝั่งพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ หัวเป็นหนังนะครับ หัวเป็นหนังนะครับ ตกแต่งขอบด้วยโครเมียมตรงนี้เล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ และก็ตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ สวยมากเลยนะครับ คันนี้มีถึง สอง โหมดกันเลยทีเดียวนะครับ มี Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode นะครับ เลือกใช้กันตามสถานการณ์ได้เลยเนาะ มีที่พักแขนมาให้นะครับ เป็นหนังนะครับคันนี้นะครับ อ่ามาดูในส่วนของเบาะกันต่อเลยนะครับ เบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ เบาะเดิมเดิมแท้ๆจากโรงงานนะครับ สภาพนะครับ ดีมากนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการยับหรือรอยฉีกขาดหรือรอยแตกเลยนะครับ ไม่มีความเดิม ไม่มีความเก่าเลยนะ เป็นเหมือนเบาะใหม่ๆ จากป้ายแดงเลยนะครับ อ่าในส่วนของเบาะนะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะ สวยมากนะครับ แล้วก็สะดวกสบายทันสมัยนะครับรถนะนะครับ ตรงที่บังแดดนะยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะครับ เพดานนะครับ เดิมแท้จากโรงงานเป็นสีดำนะครับ สวยมากสภาพสดๆเลย นะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับ อ่าในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ เบาะเดิมสภาพเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะครับ มีที่พักแขนนะครับ วางแก้วได้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีแอร์ให้ด้วยนะครับ มีต่อตู้แอร์ได้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่นั่งด้านหลังก็ไม่ร้อนแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็สามารถเก็บของได้ถึง สอง ฝั่งนะครับ มีที่แขวนของให้ด้วยนะสำหรับตรงนี้นะ รถสวยนะครับ เบาะเดิมสภาพเดิมสีเดิมนะครับ เดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ คันนี้ผมบอกเลยอย่าใช้คำว่าไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้ไม่เคยโดนชนเลยนะครับ ไม่เคยโดนเฉี่ยวด้วยนะครับ รถสวยมากสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเหมือนป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้ใครพลาดผมบอกเลยว่าเสียใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะและได้เป็นสี limited ด้วยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ หายากมากนะครับ ใครที่กำลังหารถรุ่นนี้สีแดงนะครับ ผมบอกเลยว่าแวะเข้ามาดูที่เพชรยนต์ก่อนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็โทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ โทรมาสอบถามนะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมหรือรายละเอียดการผ่อนนะครับคันนี้นะครับ ด่วนเลยนะครับ เพราะผมมองว่าคันนี้สวยจริง ๆนะครับ ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับคันนี้ มาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ แห้งสนิทนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ฟิตฟิตนะครับ จากโรงงานนะครับ สภาพเดียวกับรถป้ายแดงเลยนะครับ มี เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ และคันนี้นะครับ ทางเจ้าของเก่านะครับ เขาไปทำแบบอ่าฝากระโปรงเป็นอ่าเปิดแบบเป็นเบ้าโช้คนะครับ ทั้งสองฝั่งให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องคอยยกนะครับ ฝากระโปรง เพราะว่าผมบอกเลยรุ่นนี้ฝากระโปรงหนักมากนะครับ หนักมากนะครับ ตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ รอยซีลต่างๆ อยู่ครบจุดเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมแท้หมดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของแผ่นเพจนะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะ ว่ารถมีประวัติเป็นยังไงนะครับ สวยมากนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ คันนี้จุดเม็ดอาร์ตนะครับ คานหน้านะครับ เดิมๆนะครับน็อตไม่เคยโดนขยับเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ สภาพนะครับ ถือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ เหมือนลูกลูกค้าเหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับ อ่าแผงกันฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ ก็ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ เข้ามาถึงแล้วนะครับ ติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับ ผมทำการตลอดนะครับ หรือโทรมาหาผมจะสะดวกสบายและง่ายกว่านะ เดี๋ยวผมบอกทางให้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ